อยากขายแฟรนไชส์แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งราคากี่บาทดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะขายแฟรนไชส์เนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตั้งราคากี่บาทเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องมีก่อนเลยก็คือเราจะต้องมีข้อมูลคู่แข่งทางตรง ยกตัวอย่างเช่นว่าเราอยู่ในบริการอะไรไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม ชานมกาแฟอะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็จะต้องมีข้อมูลคู่แข่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเป็นข้อมูลผู้ประกอบการนะครับที่ผมเนี่ยทำให้กับผู้ประกอบการที่อยากขายแฟรนไชส์แล้วกันที่มาเรียนในคอร์สสร้างแฟรนไชส์กับผมเนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นโมเดลกาแฟแล้วกันคือผู้ประกอบการท่านเนี่ยเขาอยากจะขายเป็นกาแฟใช่ไหมครับแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะตั้งราคาเท่าไหร่นะก็เลยสอนให้เขาเนี่ยทำข้อมูลว่าเราจะต้องวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ยมันจะต้องวิเคราะห์แบบไหนนะครับผมก็เลยไปยกตัวอย่างของแบรนด์นี้มาแบรนด์เนี้ยอันดับแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เขามีให้เลือกก่อนเนี่ยเขาจะให้เลือกเครื่องชงกับเครื่องบดก่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นแพ็กเกจ S ก่อนซึ่ง S เนี่ยจะมีตัวเลือกประมาณ สิบ กว่าตัวเลือกนะครับขยับถัดมาเนี่ยก็จะเป็น M M ก็จะมีตัวเลือกประมาณ สิบ ตัวเลือกเหมือนกัน ขยับมาก็จะเป็น L L ก็จะมีประมาณ เจ็ดแปด ตัวเลือกนะครับเพราะฉะนั้นของแบรนด์เนี้ยที่เขาทำมาก่อนเนี่ยแนวทางของเขาก็คือเขามีทั้งหมด สาม ขนาดมี S M L แล้ว step แรกคือเลือกเครื่องชงเครื่องบดก่อนนะครับ step ที่ สอง ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเลือกเครื่องชงเครื่องบดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์วัสดุและวัตถุดิบที่เป็นตัวแถมมาให้ตามรายการก็ประมาณ หกสิบ กว่ารายการนะครับถัดมาเขาบอกว่าเลือกเครื่องชง เลือกเครื่องบดแล้ว คุณได้รายการของแล้วแล้วค่อยมาเลือก kiosk หรือเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่า kiosk เนี่ยขนาดเท่านี้ราคาเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอะนะครับวิเคราะห์คู่แข่งได้แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าคู่แข่งเนี่ยเขามีแนวทางในการขายแบบไหน และเขาตั้งราคายังไงนะครับฝั่งเราเนี่ยก็เอาแนวทางเนี่ยไปวิเคราะห์หาต้นทุนฝั่งเรานะครับที่เราอยากทำว่าเราอยากจะขายซุ้มแบบไหนอยากจะขายเครื่องแบบไหนมีวัสดุอุปกรณ์อะไรให้บ้าง มีวัตถุดิบอะไรให้บ้างนะครับบวกลบคูณหารกันมาแล้วเป็นต้นทุนให้เราเท่าไหร่ และเราควรขายเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่อยากขายแฟรนไชส์ว่าคุณจะเริ่มขายแฟรนไชส์ด้วยการตั้งราคาที่กี่บาทเนี่ยสิ่งแรกที่จำเป็นต้องมีก็คือการวิเคราะห์คู่แข่งก่อนว่าคู่แข่งเขาทำงานแบบไหนนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการประกอบการพิจารณาและตัดสินใจในการที่จะเคาะราคาขายนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากขายแฟรนไชส์นะครับแล้วก็อยากได้เทคนิคดีๆนะครับสนใจวิธีการดีๆเพราะตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์อยู่ในอุตสาหกรรมแฟรนไชส์มานานเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับก็สามารถที่จะติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ